สองวันหลังจากนั้น ตอนที่ผมกำลังเตรียมตัวเข้านอนนั้น ซิลวี่ได้เข้ามาถามว่ามีอะไรให้เธอช่วยไหม ซิลวี่ถามด้วยน้ำเสียงที่กังวลขณะที่ฉันกำลังเตรียมตัวจะนอน ซิลวี่เธอบอกว่าในฐานะทาสแล้วจะให้ยืนดูนายท่านทำงานคนเดียวมันก็ เธออาจจะกังวลว่าถ้าไม่ทำอะไรเลย อาจจะถูกทิ้งให้ไปอยู่ด้านนอกแน่ๆ ฉันให้เธอจัดการเรื่องงานบ้านง่ายๆ ดูเจ็ดวันหลังจากนั้น เมื่อผมออกจากห้องในยามเช้า ผมก็ได้เห็นซิลวี่ที่กำลังนั่งมองออกไปยังนอกหน้าต่าง ซิลวี่ได้กล่าวทักทายผมเหมือนอย่างปกติ วันนี้เป็นวันหยุดของผม ผมจึงไม่ได้ทำงาน และผมมีแผนว่าจะออกไปซื้อของด้านนอกซะหน่อยด้วย พอมาคิดดูแล้ว ตั้งแต่อยู่ที่นี่ เธอเองก็ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกเลยสักครั้งสินะ ซิลวี่ ผมได้ตัดสินใจที่จะพาซิลวี่ออกไปด้านนอกด้วย แล้วเธอก็พูดขึ้นว่าถึงแม้ตัวเธอจะถือของหนักไม่ค่อยได้ แต่เธอก็จะตามผมไป ซิลวี่ได้ตามหลังผมมาอย่างเงียบๆ ทีแรกที่แรกดูเหมือนเธอจะดูสงบเสงี่ยมตามปกตินั่นแหละ แต่พอมาสังเกตดูดีๆแล้ว เธอแอบมองซ้ายมองขวาแบบกล้าๆกลัวๆอยู่เหมือนกัน ฉันเดาว่าเธอเองก็คงไม่เคยได้มาในเมืองนี้บ่อยเท่าไหร่สินะ งั้นไปที่ร้านขายของโดยใช้เส้นทางที่เคยใช้ประจำก็แล้วกัน พอเดินไปสักพักแล้วซิลวี่ก็หยุดเดินไปครู่หนึ่ง แล้วอยู่ๆก็มีกลิ่นหอมลอยมาแตะจมูก สงสัยเธอจะติดใจกลิ่นในร้านคาเฟ่ที่เดินผ่านมาเมื่อกี้แล้วสินะ ถึงนี่จะเร็วไปหน่อยแต่มาหาอะไรกินรองท้องกันก่อนก็ดีเหมือนกัน
ยินดีต้อนรับค่ะ
พอเข้ามาในร้านก็เจอเข้ากับพนักงานที่ใช้คำพูดคำจาแปลกๆ เดินมาพร้อมกับท่าทางเอ้อระเหยลอยชาย
สองที่ใช่ไหมคะ เชิญทางนี้เลย
ฉันกับซิลวี่นั่งลงบนโต๊ะที่พนักงานบอก หลังจากอ่านเมนูแล้วก็สั่งแซนด์วิชให้กับตัวเอง ซิลวี่มองไปรอบๆด้วยความสงสัย แล้วสายตาของเธอก็หยุดอยู่ที่แพนเค้กของลูกค้าที่อยู่โต๊ะตรงข้าม ดูเหมือนซิลวี่จะสนใจแพนเค้กเอามากๆเลยล่ะนะ งั้นฉันจะสั่งในส่วนของเธอให้แล้วกันนะ สักพักอาหารที่ฉันสั่งก็มาถึง แล้วซิลวี่ก็ถามขึ้นมาว่า เอ๊ะ นี่คือส่วนของฉันงั้นเหรอเจ้าคะ แล้วผมก็ตอบเธอว่า ใช่แล้วละ ซิลวี่ที่กล้าๆกลัวๆมักจะทำอะไรเชื่องช้าอยู่เสมอ แต่ตอนนี้กลับตักแพนเค้กเข้าปากอย่างกระฉับกระเฉงเลยทีเดียว อืม มันรู้สึกนุ่มในปาก แล้วหวานด้วย ซิลวี่กล่าว ท่าทางของเธอดูชอบของหวานเอามากๆ อืม ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้เจ้าคะ ซิลวี่เผยเห็นรอยยิ้มเป็นครั้งแรก ฉันสบตากับเธอ พอเธอรู้ตัวก็รีบเก็บอาการทันที เอาละ ฉันเองก็กินเสร็จแล้วด้วย งั้นเรามาซื้อของกันต่อให้เสร็จแล้วกลับบ้านกันเถอะ ซิลวี่กล่าว หลังจากนั้นผมกับซิลวี่ก็ออกไปซื้อของกันให้เสร็จแล้วกลับบ้าน วันต่อมา วันนี้ผมได้พาซิลวี่ออกมาด้านนอกอีกครั้งหนึ่ง ผมพาซิลวี่เดินไปทางเมืองโดยที่เข้าไปในตรอกแคบๆที่เป็นเส้นทางต่างจากเส้นทางปกติที่เคยใช้ พอเดินไปได้สักพักก็เจอเข้ากับร้านที่มีบรรยากาศดูน่าพิศวงอยู่ร้านหนึ่ง พอดูจากป้ายร้านแล้วนี่น่าจะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะ แต่ไม่ยักก็จะมองเห็นด้านในเลย เป็นร้านแบบไหนกันนะ งั้นก็ลองเข้าไปดูด้านในก่อนก็แล้วกัน ดูๆแล้วนี่น่าจะเป็นร้านขายเสื้อผ้าผู้หญิงซะส่วนใหญ่ พอมองไปรอบๆมีแต่เสื้อผ้าลวดลายแปลกหูแปลกตาเต็มไปหมด แถมดีไซน์ก็ไม่ธรรมดาซะด้วย
อุ๊ยตายจริง ยินดีต้อนรับ
ขณะที่มองไปรอบๆร้านก็มีผู้หญิงที่มีบรรยากาศแปลกๆเดินเข้ามาหาเราสองคน ผู้หญิงมีพิรุธคนนั้นได้บอกกับผมว่าน้องซิลวี่เนี่ยสารรูปดูไม่ได้เลย จากนั้นไม่นานผู้หญิงที่มีพิรุธคนนั้นก็ได้พาซิลวี่เข้าไปที่หลังร้าน
ขอโทษที่ให้รอ เป็นไงบ้างคะคุณลูกค้า ดูผิดหูผิดตาไปเลยใช่ไหมะ
ผู้หญิงคนนั้นกล่าว ซิลวี่กำลังสวมเสื้อผ้าที่ค่อนข้างดี แต่ดูกระอักกระอ่วนไปหน่อย สงสัยเธอคงจะไม่ชิน
เสื้อผ้าตัวนี้ดิฉันบอกเลยแล้วว่าภูมิใจนำเสนอเป็นอย่างยิ่งเลย
ผมได้ตัดสินใจซื้อเสื้อผ้าพวกนั้น
แหมแหมคุณลูกค้าเนี่ยตาถึงยังเลยนะคะ เท่านี้คุณหนูคนนี้ก็ดูสง่ากลายเป็นเลดี้ที่ควรต่อหน้าคุณผู้ชายแล้วค่ะ
รู้สึกเหมือนโดนยัดเยียดให้ซื้อชุดใหม่ให้ซิลวี่ยังไงไม่รู้เลยแฮะ
มือนายท่านเจ้าคะ เสื้อผ้าแบบนี้ให้คนอย่างฉันใส่ มีแต่จะเสียเปล่าเจ้าค่ะ อาจจะดีกว่าถ้าให้ฉันรีบไปคืนตอนนี้
จริงๆแล้วเธอใส่มันก็ดูน่ารักดีนะ
เอ๊ะ เออคือ ขขอบคุณมาก แต่ตัวฉันเป็นแค่ทาสแบบนี้มัน
หึ อะไรเหรอซิลวี่
ปเปล่าค่ะ ไม่มีอะไร
คุยกันท้ายคลิป ก็จบไปแล้วกับสอนรักให้ทาสสาวตอนที่สอง ก็สนุกหรือเปล่า ช่วงหลังๆมาผมก็ลองจะพากย์ตัวละครดู มันก็เป็นการ เอ่อ เปิดประสบการณ์ครั้งใหม่ ใช่ มัน มันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่อ่ะ อืม มันออกจะสนุกด้วยซ้ำ แล้วก็เหมือนเคย ลิงก์ดาวน์โหลดเกมอยู่ด้านใต้ เพจแปลก็อยู่ด้านล่างคลิป ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ ถ้าโคตรจะใช่ก็กดแชร์ ถ้าติดใจก็ซับได้เลย แต่วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย